ช่วยด้วย ช่วย Moodeng ด้วยสเกล
หยุดนะเจ้าปีศาจ แกอย่าทำอะไร Moodeng นะ เอ๊ะทำไมประโยคมันคุ้นๆจัง เกือบไปแล้ว ที่จะเอาใช่หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันกันได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เออฮะ เอ้ย เรามาจนได้สิแล้ว <laughs> มาช้านะลิซ่า
ฉันไม่ยอม ให้คุณทำอะไรเด็กคนนั้นหรอก
เห็นด้วยเลย ลุยกันเถอะ
รับทราบ มาสเตอร์ ได้ตัวแล้ว
กาดโล่งแล้วคราวนี้เสร็จละ นี่
จะขอจัดการให้คุณก่อน ไม่เป็นไรแล้วนะ
เธอนี่ยังรักสัตว์เหมือนเดิมเลยนะลิซ่า
การปกป้องสิ่งมีชีวิต ไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ คุณเองก็เคยบอกไม่ใช่เหรอคะ มาสเตอร์
<laughs> แต่ยังไงก็ขอบคุณนะ ถ้างั้นเรากลับมาเถอะ
มาสเตอร์ ฉันตรวจจับได้ว่ามาสเตอร์กำลังหิวอยู่นะคะ
งั้นเราไปหาอะไรกินกันดีอะ